ครับพี่น้องที่เคารพครับสวัสดีครับ
นะครับ
พี่เสียงนี้ประมาณเท่าไหร่
เช็คไปแล้วเมื่อกี้เหลือ ที่หน้ากระทรวงวันนี้58,000
แต่ตอนนี้ 85,000
ไป15,000เหรอ
85,000พี่
เหรอ
วันนี้เราเอาสักประมาณสัก53,000ดูอาการแล้ว
ฝั่งตรงที่นั่งแคร่อะไรกำนันนี่คึกคักมากนะ เพราะตรงนั้นไม่ร้อนก้นไง
มีแต่ว่าตอนที่มีหมอลำมานี่แคร่พังไปอันหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวก่อนพี่สาธิตนิดเดียวพูดถึงนั่งแคร่แลกำนัน
ครับ
เขาฝากมาครับบอกว่า13 14 15ขอรับสมัครอาสาสมัครสุภาพสตรี
ทำอะไรอ่ะ
ใครรู้ว่าหน้าเหมือนยิ่งลักษณ์
ฮะ
จะเอาไปนั่ง เป็นสาวน้อยตกน้ำนี่แหละตรงนั่งแคร่แลกำนันเนี่ยแต่ผมบอกแล้วถ้าพี่ประกาศว่าใครหน้าเหมือนยิ่งลักษณ์รับรองไม่มีใครไปนั่งหรอกเพราะเขาเกลียดมันกันทั้งนั้นน่ะ
ก็คงจะเป็นกิจกรรมสนุกกันที่ผมจะพูดก็เรื่องนี้ครับพี่สำราญครับ
อ้าวเชิญเลยเชิญเลยครับ
ก็คือวันสงกรานต์ที่จะถึงนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เสาร์12นี่ก็เริ่มสาดน้ำกันแล้วนะครับ แต่ว่าสำหรับที่นี่งานเราจะเริ่ม อาทิตย์13จันทร์14แล้วก็อังคาร15นะครับ3วัน ผมย้ำนิดหนึ่งนะครับงานของเราเนี่ย3วันแต่วันพรุ่งนี้ ก็คงจะมีคอนเสิร์ตมีอะไรต่อมีอะไรนะครับ เพื่อความคลึกครื้นไว้ก่อนเป็นการลองนะครับ แต่ว่าถ้าพี่น้องหันกลับไปดูข้างหลังจะเห็นซุ้มสีขาวนะครับ ที่เป็นเต็นท์สีขาวนะฮะผมอยากจะเรียนว่าตรงเต็นท์สีขาวเนี่ยสำคัญมากเป็นไฮไลท์ของงานนี้เลยครับ นอกจากจะประดิษฐานพระพุทธรูป เพื่อให้พี่น้องได้สรงน้ำพระสำหรับความเป็นมงคลในวันสงกรานต์แล้วนะครับ ตรงซุ้มนี้เนี่ยเราจะทำเป็นซุ้มน้ำมนต์ ซุ้มน้ำมนต์เที่ยวนี้นะครับ เราได้ขอ น้ำมนต์เนี่ยมาจากวัดต่างๆนะครับ เรียกได้ว่าทุกภาคทั่วประเทศ ตอนนี้ที่ส่งมาถึงเรียบร้อยแล้วเนี่ย มีน้ำมนต์นะครับหลายร้อยขวดมาก นี่ผมอยากจะอ่านชื่อวัดก่อนนะ วัดชนะสงครามอันนี้มาอันดับหนึ่งเลยครับ มีวัดพระเชตุพนนะฮะวัดโพวัดราชบพิตรวัดมหันพารามวัดสะเกตวัดไตรมิตร และที่ส่งมาถึงแล้วพี่น้องครับ น้ำมนต์ครบ100วัดจากนครศรีธรรมราชมาถึงแล้วครับพี่น้อง มีน้ำมนต์ศาลหลักเมืองวัดมังกรน้ำมนต์วัดพระแก้วได้มาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง วัดไตรมิตร มีโอ้โหเอ่ยไม่หมดนะฮะจากชลบุรีลพบุรีนะครับจากศาลพระเจ้าตากสินจากวัดสี่มุมเมือง มีวัดพระพุทธบาทมาด้วยนะครับพี่น้องครับ น้ำมนต์เขาเขนจากกรุงเทพนี่เยอะมากนะครับ เมื่อวานนี้ มีพี่น้องจากเชียงใหม่ลำปางนะครับ นำน้ำมนต์จาก ภาคเหนือมาให้ทั้งหมด66วัดครับพี่น้องมาถึงเรียบร้อยแล้วครับ และที่ผมชอบมากจาก ภาคเหนือนะฮะ ขึ้นต้นด้วยวัดดวงดีนี่ วัดดวงดีนี่ชอบมากเลย นอกนั้นเยอะนะครับเยอะมากๆฮะ แล้วก็จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพี่อิสระสมชัยจะนำมาให้ถึงในวัน นี้ตอนกลางคืนนะครับและจากภาคใต้จะขึ้นมาอีกนะฮะ น้ำมนต์ทั้งหมดเนี่ย จะมีการนำมารวมกันแล้วก็ใส่ในแต๊งน้ำขนาดใหญ่ แล้วจะมีการเพิ่มน้ำหอมๆลงไป วันที่13ตอนที่เรานิมนต์พระมาเจริญพระพุทธมนต์ จะมีการเสกน้ำมนต์อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บ่ายวันที่13นะครับในเต็นท์ที่พี่น้องเห็นเนี่ย เราจะทำเป็นซุ้มน้ำมนต์ จะมีเดินสาย แล้วก็จะสูบน้ำขึ้นจากซุ้มน้ำมนต์จากแต๊งน้ำมนต์นี่นะฮะแล้วก็พ่นเป็นละอองฝอย พี่น้องเดินผ่านซุ้มน้ำมนต์ปุ๊บ เท่ากับว่า พี่น้องได้รับน้ำมนต์จากวัด เกือบทุกจังหวัดใช้คำว่าทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยครับพี่น้องครับเอางี้ก็แล้วกัน ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลย เป็นมงคลมากนะครับครั้งหนึ่งในชีวิตพี่น้องครับ มีคนบอกผมเมื่อคืนบอกว่าผู้ใหญ่ ไหนๆทำน้ำมนต์ ที่เรียกได้ว่ามาจากทุกวัดทั่วประเทศแล้วบรรจุขวดกันดีไหม เขาบอกบรรจุขวดแล้วส่งกลับไป ในกปปส.จังหวัดแต่ละจังหวัดทั่วประเทศและเดี๋ยวจะดูอีกทีหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นแล้วที่จะประชาสัมพันธ์ก็คือว่า วันอาทิตย์ที่13พี่น้องครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะฮะ 7 โมงเช้าเจอกันหน้าเวทีทำบุญตักบาตรร่วมกันครับพี่น้องครับ ท่านกำนันจะมานำพวกเราทำบุญตักบาตรอยากเชิญทุกคนเลย ทั้งที่อยู่ในสวนลุมที่อยู่ในกรุงเทพรอบๆบริเวณนี้ครับมาทั้งหมดนะฮะ ตอน 9:30 นที่โดมนะครับเลี้ยงพระฉันเพลแล้วก็รดน้ำขอพรพระนะครับ เที่ยงตรง เราจะอัญเชิญพระพุทธรูปขึ้นประดิษฐานบนรถ แล้ว แกนนำทุกท่านนะครับกับพี่น้องจะแห่รถพระร่วมกันไปรอบๆสวนลุมพินี พี่น้องแต่ละหมู่บ้านจะไปยืนเข้าแถวกันแล้วก็จะส่งน้ำพระแล้วก็รดน้ำ บรรดา พวกเราทั้งหลายรวมถึงพี่น้องที่เดินร่วมกันไปในการแห่พระนะครับ หลังจากนั้นบ่าย 3 โมง จะเป็นการชิงชนะเลิศ ลูกทุ่งไทยหัวใจกปปส.พี่น้องครับ รางวัลชนะเลิศเนี่ยทีวีชนะจะบอกให้ตู้เย็นชนะจะบอกให้งานใหญ่ครับพี่น้อง ตอนกลางคืน โอ้โห นี่มีนักร้องมีโชว์กองยงกองยาวมีมโนรา มีลำวงย้อนยุคเยอะครับสนุกครับ วันจันทร์ที่14จันทร์ที่14ตื่นสายๆหน่อย 9:30 นมาพร้อมกัน จะมีรถ ที่มาจากแต่ละหมู่บ้านในสวนลุมแต่งมาอย่างสวยเลย แล้วก็จะเป็นรถแห่พระนะครับ 10 โมงจะแห่พระทั้ง6คันเนี่ยไปรอบๆสวนลุมอีกครั้งหนึ่งให้ได้ส่งน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคลอันนี้เชิญทุกคนเลยนะครับพี่น้อง เสร็จจากนั้นบ่ายโมง จะเป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านครับพี่น้อง การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน ซึ่งจะมี พวกเรานะครับที่เป็นแกนนำ ผมบอกแล้ว ให้แต่ละคนไปอยู่แต่ละหมู่บ้าน ถ้าแข่งชักเขย่อคุณต้องไปแข่งกับเขาด้วย ก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านซึ่งใช้ที่โดมตรงนี้นะฮะจนกระทั่งถึงเย็น หลังจากนั้นก็จะเป็น รายการบันเทิงต่างๆ พิเศษสุดครับพี่น้อง1 ทุ่มตรงประกวดเทพีสงกรานต์ แต่ที่จะบอกคือประกวดเทพีเวทีนี้ไม่เหมือนใครในประเทศไทยแน่นอน ไม่เหมือนใครในประเทศไทยแน่นอน จะมีนางงามรับเชิญมา1 คนจะเป็นใครไม่บอกแต่ต้องมาในคืนนั้นครับพี่น้อง แล้วสเปค ผู้ที่เข้าประกวดเนี่ย อันดับแรกสุดเลยคือต้องฉลาดครับพี่น้อง อันนี้คงรู้นะว่าตรงข้ามกับใครนะโอเค แล้วก็จะเป็นคอนเสิร์ตอะไรก็ว่ากันไปเยอะแยะทั้งคืนนะครับพี่น้อง วันที่15ครับพี่น้องครับตื่นสายๆหน่อยสัก9 โมง 9 โมงครึ่ง ผมได้เชิญผู้หลักผู้ใหญ่จำนวนมากนะครับมาที่โดมให้พวกเราทั้งหลายรดน้ำขอพรเนื่องในวันผู้สูงอายุแห่งชาติครับพี่น้องครับ นอกจากนั้นยังมีผู้สูงอายุจากแต่ละหมู่บ้านในสวนลุม มาร่วมอีกรวมแล้วนับเป็นร้อยท่าน หลังจากรดน้ำขอพรผู้สูงอายุทานข้าวเที่ยงกันเสร็จเชิญเลยครับพี่น้องสงกรานต์กับพี่น้องที่สีลมติดกันตรงนี้ครับพี่น้องครับคลึกคลื้นสนุกสนานแน่นอน ทีนี้ก็มีคนเป็นกังวลแล้วครับ ว่าสงกรานต์ในสวนลุมเนี่ย ว่าตั้งใจจัดสงกรานต์แบบย้อนยุค ก็กังวลกันว่าเอ๊ะถ้ามีคนมีปืนฉีดน้ำมาเนี่ย มันจะไม่ทันสมัยไปหน่อยหรือ ก็จะบอกกับพี่น้องครับว่าตั้งแต่วันที่13เป็นต้นไป กาดทุกประตูนี่นะครับจะกลายเป็นสถานที่ รับฝากปืนฉีดน้ำกับกระบอกฉีดน้ำทุกชนิดเอาไว้นอกสวนลุม ในสวนลุมเนี่ยเราจะรดน้ำสงกรานต์กันแบบไทย มีขันเล็กๆใบหนึ่งขันใหญ่ใบหนึ่งพอแล้ว และ คนที่จะมาเล่นสงกรานต์ในสวนลุมไม่ต้องมีน้ำมาครับน้ำที่มาจากข้างนอกฝากไว้ที่ประตูในสวนลุมจัดน้ำหอมน้ำอบไว้เสร็จสับเรียบร้อยมีครบทุกประตูมีถังครบทุกที่เติมน้ำตลอดเวลาเล่นได้ทั้งวันทั้งคืนพี่น้องครับ เพราะหลายคนกังวลครับ ว่าน้ำที่มาจากข้างนอกคนมาเล่นเนี่ยเดี๋ยวผสมสีมาบ้างผสมนั่นโน่นนี่บ้างเราก็เลยเพื่อความสบายใจครับเราจะเตรียมน้ำหอมไว้เรียบร้อยในสวนลุม ไม่ต้องเอาน้ำมาจากบ้านที่นี่มีครบครับพี่น้อง พี่น้องอาจจะกังวลว่าเอ๊ะ วันสงกรานต์เนี่ยที่อื่นก็อาจจะฉลองสงกรานต์กันแบบเต็มคราบนะดื่มกันบ้างอะไรบ้างสงกรานต์สวนลุมปลอดแอลกอฮอล์ครับพี่น้องครับห้ามเหล้าเบียร์ทุกชนิดในงานสงกรานต์สวนลุมผู้ใหญ่ห้ามเองเลย และ ถ้าพบว่าใครดื่มมาจากข้างนอก ไม่เป็นไรกาดจะจัดที่นอนให้ตรงประตูครับพี่น้องครับ นอนให้ส่างก่อนแล้วค่อยลุกขึ้นล้างหน้าล้างตาแล้วจึงกลับไปนอนที่เต็นท์เพราะฉะนั้นมาสงกรานต์มวลมหาประชาเบิกบานสงกรานต์ที่สวนลุมสนุกแน่นอนปลอดภัยแน่นอนและย้อนยุคสู่ความเป็นไทยครับพี่น้องครับ ใครจะมาร่วมบ้าง อย่าลืมโทรไปชักชวนนะ สงกรานต์นี้ครั้งหนึ่งในชีวิตมาลอดซุ้มน้ำมนต์จากวัดทั่วประเทศ มาร่วมกันนะครับในงานสงกรานต์ปีนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตสงกรานต์มวลมหาประชาเบิกบานสงกรานต์ที่สวนลุมครับพี่น้องครั้งแรกครั้งเดียวเพราะหลังจากนั้นเราจะชนะกันแล้วล่ะครับพี่น้องขอบพระคุณมากครับเชิญครับคุณสำราญครับ
ตกลงไม่มีน้ำกรดนะฮะ
ไม่มีแน่นอนนะ
พอพี่น้องถามเยอะคุณสำราญบอกแกนนำหน่อย นี่เขาแชร์กันในโซเชียลมีเดียมีน้ำกรดตอนนี้มันไปซื้อน้ำกรดขาดตลาดเลย
นี่แหละจะเล่าเรื่องนี้ บอกว่าเรื่องซื้อน้ำกรดที่ผมจะบอกนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อเท็จจริง ไอ้คนที่ไปเขียนเนี่ยเขียนตั้งใจให้คนกลัวแล้วก็ไม่มาสวนลุมผมจะบอกให้
อ๋อซ้อนแผนเนี่ย
ใช่ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการบอกว่าน้ำทุกชนิดไม่ต้องเอาเข้ามาในสวนลุมเราจัดน้ำให้หมดทุกคนปลอดภัยแน่นอนและน้ำเราหอมด้วย
ครับ เอาน้ำดื่มก็มากินที่นี่ด้วยไม่ต้องเอาเข้ามาเอาง่ายๆเลยนะครับ
ถูกต้องถูกต้องในนี้มีครบ
แต่พี่สาธิต
น้ำดื่มตอนนี้มีอยู่เยอะครับครับ
ชอบมากพี่สำราญ
ครับ
ทุกประตูกาดจะเป็นที่รับฝากปืนฉีดน้ำ
ใช่ครับ
ไม่เหมือนเวทีเสื้อแดงนะครับทุกประตูของมันกาดจะเป็นที่รับแจกปืน เวทีเสื้อแดงอากาศของมันทุกประตูรับแจกปืน
ที่นี่รับฝากปืนนะครับ
ที่นี่รับฝากปืนไม่ต้องมานะ
แล้ว เราได้ประชุมคุยกันแล้วว่าถ้าเจอคนที่ประเภทโตเต๋มาจากข้างนอกนี่พี่นอนก่อนเถอะนอนก่อนให้ข้างในก็เล่นสงกรานต์นะพี่นอนตรงประตูนี่แหละ
เพราะฉะนั้นในนี้จะไม่มีน้ำด้านนอกอันที่หนึ่ง
ประมาณนั้น ใช่ครับ
อันที่สองไม่มีปืนฉีดน้ำปืนใดๆทั้งสิ้นอันที่สาม
ใช่ครับ ไม่มีกระบอกฉีดน้ำถุงใส่น้ำขว้างและเราขอความร่วมมือแม้กระทั่งว่าเอาแป้งไปคลุกหัวและหยิกแก้มสาวๆอันนี้ก็ห้ามครับพี่น้อง
อันนี้หิ้วออกไปเลยพี่อันนี้ต้องหิ้วและอันที่สามสำคัญมากขอร้องนะครับพ่อค้าแม่ขายไม่มีแอลกอฮอล์เด็ดขาดนะครับเหล้าเบียร์ต้องไม่มีนะครับในนี้
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ขออีกอย่าง พ่อค้าแม่ค้าก็อย่าได้หัวใสนะอย่าเอาน้ำมนต์ไปใส่ขวดแล้วบรรจุขายนะ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้
พี่นี่ผมว่าพี่มีประสบการณ์เยอะเลยนะ
อดีตเค
ผมเคยซื้อมาแล้ว
จริงอ่ะ
ยหลวมตัว
ไม่ได้ไม่ได้เพราะน้ำมนต์เที่ยวนี้ที่มาจากทุกวัดทั่วประเทศเนี่ย ที่จะสั่งบรรจุขวดได้เนี่ยต้องกำนันกับผู้ใหญ่เท่านั้นนะครับ
ครับ
ครับ
ห้ามคนอื่นทำเด็ดขาด
สารวัตร
กำหนดจุดขายไปเลยดีกว่าพี่ถ้านอกจุดนั้นน่ะ
นะ ยังก่อน
ไม่นะ
นะครับครับขอบคุณครับ
ฮะ ขอบคุณครับพี่สาธิต
ครับขอบคุณครับ